สวัสดีครับขากถุย Channel ครับสกุยหลังเทและกระเบียไข่โกกิฝุ่นจังกิกอะไรโตและหลังเทเหนื่อยแล้วนะครับสาม อี พี แล้วนะเหนื่อยแล้วนะต่อการ์ตูนล้วนอาจจะมีวงปากปลายมานิดหน่อยนะครับทุกคนรอดู
Okay.
ตัวแรกก็เปี้ยงป้างหลายด้านลันโทยนะงงดิงงดิป๊อปไอ โอ วี พี นะครับ ทุกคนเชื่อไหมผมเพิ่งแกะออกจากกล่องเมื่อกี้เลยเนี่ย เลยมานั่งใส่แบกขึ้นแบกลงอยู่นี่แต่เพื่อคนดูทำได้หมดนะฮะต่อไปครับทีเด็ดเลยนะครับตัวนี้โคตรแพงนะฮะรู้จักเพกาซัสปะล่ะนี่ยังไงเพกาซัสอะนี่โคตรใหม่ โหตัวนี้น่าจะมีหลายบาทอยู่เนี่ยตัวเนี้ยการ์ตูนนะครับต่อไปครับมิกกี้เมาส์ โอ วี พี สวยมากตัวเองสวยจริงๆตัวนี้น่าจะแพงหน่อยนะไปต่อครับทวิตตี้ โอ วี พี นี่คือเราหาการ์ตูนก็คือการ์ตูนเยอะๆเลยนะทุกคนนะก็เห็นกระแสโอการ์ตูนเยอะมากๆเราก็ต้องเอามาตัวนี้คือทีเด็ดเลยนะสำหรับพวกสายการ์ตูนนะครับเด็ดจัด เห็นไหมสวยมากมีหลังให้ด้วยแทสนะครับเป็นแทส สวยมากเลยแบบบัคบันนี่อะไรเงี้ยลูนี่ตูนนะครับนี่พวกรวมลูนี่ต่อไปครับแทส overprint ครับนี่หน้าใหญ่ตัวนี้แพงตัวนี้ก็มีสี่บวกนะครับตอนนี้แต่รับซื้อตัวตัว สองพัน นะเขาป้ายมันบินไงต่อไปครับแทสขี่รถครับไอ้แทสซ่อมรถไว้ทุกคน เออซ่อมรถดูดิ detail ดูดีมาก สวยมากอันนี้แยกไว้แล้วกันเดี๋ยวมันจะงงนะครับไม่ใช่ โอ วีพี
Okay.
ต่อไปครับมาวิน โอ วี พี เอ้ยไม่ใช่มาวินมาแวะธรรมดานะฮะนี่ สวยมากที่ตัวนี้สวยดีฮะต่อไปครับแทสน้ำเงินนะฮะเป็นสีน้ำเงินนะ ก็อาจจะขายไม่แพงอาจจะขายพันห้าสองพันห้าสองพันอะไรเงี้ยครับประมูลปิดทุกราคาเนาะร้านเรามันของจริงอ่ะเฟี้ยวอยู่แล้วต่อไปแอปไม่ต้องไปยื้อยาอะไรเปิดประมูลประมูลปิดทุกหมดปิดได้ปิดหมดนะครับต่อไปแทสสแตมเอ้ยแทสสแลมดังแทสบาร์ครับแทสแทสบาร์แทสบาร์ ต่อไปครับแทสครับดูนี่ตูนครับ คือเน้นการ์ตูนก็คือการ์ตูนการ์ตูนใบอะไรเนี่ยหรืออะไรไม่รู้นะฮะใบอะไรไม่รู้ใครรู้จักก็บอกด้วยนะฮะใบหม่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือมันอาจจะเรืองแสงนะเนี่ยก็ตามนั้นครับไปดูกันได้ที่เพจ Plugpredator Store ต่อไปแทส โอ วี พี ครับเฮ้ย โคตรเท่แทสรถไอ้นี่รถ chopper แทส ฮาร์เลย์อะ สวยดีนะครับตัวนี้ตัวนี้มีเจ็ดแสนห้าไปต่อครับแทสสแลมดังครับ อุ้ยเหมือน Space Jam เลยแต่เหมือนมากนะทุกคนป้ายไวโอ๊ตแทสแลมดังสภาพใหม่ตอนนี้นะครับกระแสการ์ตูนดังมากนะครับเพราะหนังมันกำลังจะมานะทุกคนต่อไปครับนี่มีสองตัวเลย นี่ได้มาอีกตัวนี่ได้มาอีกตัว สวยนะลายเนี่ยเพิ่มมากเลยอะต่อไปครับอันนี้อะไรอะมาวิน โอ วี พี เฮ้ยตัวนี้สวยมากเลยทุกคนสวยจริงสวยจริงนี่มาวิน โอ วี พี ไปต่อครับอุ้ย มือพี่ลั่นไปเองโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ต่อไปครับไม่มีอะไรไม่มีเสียงอะไรหรอก สะอึกสะอึกสะอึกต่อไปครับนี่ลูนี่ตูนผ้าขาวสวยดีสะอาดสะอาดมากคือเราซื้อสภาพดีเหมือนกันนะถ้าซื้อก็ซื้อสภาพดีๆมาขายเหมือนกันนะไม่ได้ซื้อสภาพซิกุ้ยมาขายลูกค้าทุกตัวแต่สภาพเซเลบผมก็มีเพราะว่าลูกค้าผมสายเซเลบก็เยอะนะครับนี่แทส
Okay.
สวยว่าแทสเดินทางมั้งเนี่ยใส่กระเป๋าข้างหลังเนี่ยดูดิ ก็สองพันขึ้นนะต่อไปครับแทสครับผ้าดำใหม่ๆเฮ้ยแทสสกาเลเก้ว่ะแทสสกาแทสพังไอ้แท็กไอ้นี่ แทสสายฮิปฮอปดูผมดิสกาเลเก้อะไรเงี้ยเฟี้ยวเฟี้ยวขนาดซื้อมาเองยังลืมอ่ะคิดดูทุกคนลืมเฉยอ่ะอุ้ยตัวนี้เด็ดว่ะเฮ้ยมีสองตัวว่ะอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนมิกกี้เมาส์ โอ วี พี ใหม่มากเฮ้ยสวยมากเลยทุกคน เฮ้ยสวยจัดเลยสภาพ deadstock ตัวนี้เป็น ยู เอส เอ ด้วยนะรู้สึกว่าลายนี้มี Made in China เลยนะถ้าจำไม่ผิดต่อไปครับป๊อปอายอันนี้ไอ้ที่ทำร้ายป๊อปอายอะที่มันสู้กับป๊อปอายอะเนี่ยรู้สึกอ่านว่าบูตัสโบตัสบูตัสเออชื่อบูตัสนี่มันข้างหลังเขียนบูตัสอยู่เนี่ย
Okay.
นะครับคู่ต่อสู้ป๊อปอายเลยนะบอกให้ต่อครับอันนี้แทสนะครับแทสรถนะครับดูนี่ตูนเอ้ยไม่ใช่รถดิอ่ะดูเอาเองเอา แทสตัวนี้ครับดูเอาเองดูเอาเอง สวยมากอ่ะเป็นลูนี่ตูนนะแต่มีข้างเดิมนะอืมเก้าสิบนะทุกคนน่าจะเป็นเก้าสิบนะซื้อมาก็จำไม่ได้ลืมอุ้ยนี่สองไอ้ตัวนี้สวยว่ะแทสนะครับเป็น โอ วี พี เลยนะเกือบ โอ วี พี นะครับลายเต็มเต็ม โอ้สวยว่ะผมซื้อมาสองตัวนะลายเมื่อกี้กับลายเนี้ยแต่ว่ามันคนละคนละแบบซื้อมาสองซื้อมาทั้งมันเป็นเซตหนึ่งอะแต่มันคนละลายกันอะคล้ายๆกันอะทุกคนเนี่ย สวยไหมสวยมากนะก็มีราคาอยู่เหมือนกันนะครับไม่กระจอกนะลายแบบเนี้ยทำเป็นเล่นนะเป็นพันอยู่นะพันบวกนะเนี่ยซื้อมาไม่ถูกนะนี่ไงครับมิกกี้เมาส์อีกหนึ่งตัว สวยมาก โอ้โหแจ่มอะ ตัวนี้แจ่มมากเลยอะไซส์ใหญ่หน่อยเดี๋ยวขายเหมาเจ็ดแปดพันนะอันนี้อะไรอะอันนี้เป็นซูเปอร์แมนนะครับเฮ้ยสวยมากซูเปอร์แมนสวยมาก เก้าสิบนะซูเปอร์แมนเก้าสิบนะครับต่อครับการ์ตูนยังไม่หมดหรอกบอกให้ หรือว่าการ์ตูนหมดแล้วอ่ะเอานี่เยซูนี่มันเยซูนะครับมาเยซูนะฮะการ์ตูนรู้สึกจะหมดแล้วนะเนี่ยอู้แต่เยอะมากเลยการ์ตูนอ่ะนี่ก็เป็นการ์ตูนผู้หญิงน่าจะเป็นหนังนะครับอันนี้น่าจะเป็นหนังนะผมก็ไม่ชัวร์ นี่ ผมก็ซื้อมาด้วยเพราะว่ามัน มันพันกว่าบาทอ่ะทุกคนก็ซื้อมาขายสักพันห้าสองพันอะไรเงี้ยต่อไปครับ NASCAR โอ วี พี ครับเป็นขับรถมอไซค์ ก็สวยดีนะตัวนี้สวยดีปีเก้าสิบนะครับเฮ้ยการ์ตูนหมดแล้วเหรอป้ายสวยป้าย
Okay.
Liquid Blue นี่ โอ วี พี ไม่ใช่ โอ วี พี ด้วยอะไรก็ไม่รู้ซื้อมาน่าจะเป็น Grateful Dead นะเนี่ยเหมือน Grateful Dead เลยเป็นเมืองอะไรทักอย่างนะครับเป็นเทศกาลอะไรทักอย่างต่อไปครับหมาป่าผู้หญิงครับเฮ้ยตัวนี้ผมซื้อมาเพราะมันสวยนะนี่ผมขายมาผมอะไรมาขายไม่ถึงพันหรอกครับพันหนึ่งอะขายพันหนึ่งพันสองแล้วแต่ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็เก็บนะครับลายนี้สวยๆซื้อมาสำหรับคนงบน้อยเนาะโอ้เดี๋ยวนี้มีวงหลงเหลือด้วยนี่ว่าวงควีนนะครับป้ายใจแอน
Okay.
Quincy นะมันไม่ใช่ Queen นะนี่นะมันคือวง Quincy อะไรทักอย่างอะอะ ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะนะครับขายหมดวิมาริลีนแมนสันตัวนี้แพง นี่ตัวนี้แพง Animal นะปกไอ้เป็นลายอ่าลายนะรู้สึกว่าเป็นลายอัลบั้มของ Animal นะครับนี่อ่าใช่ สวยดีนะก็มีราคามากเหมือนกันต่อไปนี่อะไรอ่ะ Spice Girl วะ Spice Girl นะครับสวยมากเป็น เหมือน โอ วี พี เลยนะนี่เต็มมากลายเต็มเต็มมีหลังให้ด้วย ตัวนี้ก็มีราคาอยู่นะผู้หญิงนักร้องผู้หญิงนะครับต่อไปครับ Slayer หน้าใหญ่ overprint ครับทำไมวงมาอยู่นี่หมดเลยวะเนี่ยเอ้า คิดว่าแยกวงไปหมดแล้วมันเป็นชุดเหมาการ์ตูนมานะครับผมน่าจะกดผมน่าจะซื้อแบบวงติดมาด้วยนะครับก็ตามนั้นนะครับโอ้มีกระทั่งมังกร โอ วี พี นะครับเซเลบนะมังกรเซเลบนะตัวเนี้ย celeb celebrity เลยอะมังกรเซเลบนะครับ เก็บคู่ด้วยตัวนี้ซื้อสภาพแย่มาเลยนะครับก็ตามที่ผมบอกอะสภาพเซเลบผมก็ขายนะครับลูกค้าผมชอบทุกรูปแบบเนาะ Grateful Dead ครับนี่ โอ วี พี เป็นมัดย้อมสวยด้วยเข้มด้วยตัวนี้ ตัวนี้หมื่นกว่าบาทแล้วนะบอกก่อนนะหมื่นขึ้นนะนี่เป็นหมื่นนะบอกก่อนต่อไปครับจะหมดแล้วนะทุกคนอันนี้เป็นซานตาคลอส เฮ้ยน่ารักว่ะ เสื้อวงเปล่าวะเนี่ยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนังเปล่าวะไม่รู้นะทุกคนนะซื้อว่ามันสวยผมก็ซื้อหมดจะซื้อมาเท่าไหร่พันเดียวเองมั้งเนี่ยซื้อว่าพันหนึ่งอะนะครับตอนนี้พันสองพันนะไม่มั่นใจประมูลปิดราคาหมดอะต่อไปครับวง Rolling Stone Overprint ครับนี่ แจมจัดแจมจัดดูดูดูตัวนี้เป็นหมื่นนะทุกคนในนี้มีหมื่นห้าบวกอะสวยมาก ใกล้หมดแล้วนะฮะทุกท่านทุกคนต่อไปครับ Sepul ครับ Sepultura ก็เอาเรื่องอยู่ลายนี้ก็สวยอยู่เป็นหน้าปกอัลบั้มนะเป็นหน้าปกอัลบั้มของ Sepul นะครับต่อไปครับอุ้ยสวยมากเลยอะ Grateful Dead Grateful Dead สวยจริงน่ารักอะ นี่ ซื้อมาลืมเองนะครับจำไม่ได้ครับปิดรายการตัวสุดท้ายของ อี พี สามนะครับ Pink Floyd Overprint ครับนี่ลายหน้าเดียวนะครับตัวนี้จริงๆลายนี้มันจะมีลายหน้าหลังด้วยนะหน้าหลังข้างหลังจะเขียนว่า
Okay.
Pink Floyd นะครับเนี่ยอันนี้ไม่มีนะครับ ก็อันนี้ก็คือ Pink Floyd Overprint นะครับก็หมดนะฮะ อี พี สามเราก็รวมถึงตอนแรกก็จากการ์ตูนล้วนนะงงอยู่เดี๋ยววงมายังไงเนี่ยวงกับลายมันมาเยอะอยู่เหมือนกันก็วันนี้ก็จบเท่านี้นะฮะ อี พี สามก็จบแล้วนะครับรอติดตามคลิปต่อไปว่ามีอะไรอีกบ้างจำๆอีกบ้างจะให้ทุกคนได้ลุ้นได้สนุกกับผมแน่นอนวันนี้ขากถุยขอลาไปก่อน ขากถุย Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยฮะขากถุยอีกทีนะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ